ฉันจะพาเธอลอย
ยางดีขี่มั่นใจกับ Honda X Michelin ฝนตกถนนลื่น มิชลินเอาอยู่ ดอกยางออกแบบพิเศษสำหรับถนนเปียก ยึดเกาะถนนดี แถมอายุการใช้งานก็ยาวนานมากๆ หนึบทน เวลาขับขี่ให้ความรู้สึกนุ่ม เงียบ เวลาเข้าโค้งมั่นใจ ปลอดภัยทุกเส้นทางแน่นอน แวะเข้ามาเปลี่ยนได้เลยที่ศูนย์บริการ Honda Wing Center มิตรศิลป์วิน ทุกสาขา ที่นี่เขาบริการได้รวดเร็ว หมดปัญหาเรื่องขูดขอบล้อ ขอบยางเบี้ยว หรือยางเสียหาย ด้วยเครื่องมือถอดยางที่ทันสมัยสำหรับยางที่ไม่มียางใน อันติดตั้งง่าย เข้ากับล้อเดิมโดยที่ไม่ต้องดัดแปลง
อึดทนทุกดอกยาง บอกได้เลยว่าถึงในถึงกัน
มาคุ้มได้แล้ววันนี้ที่มิตรศิลป์วินทุกสาขา
ทุกดอกยางถึงในถึงกัน
ยังไงก็คุ้ม
ยังไงก็คุ้ม